มาดูรายละเอียดการคำนวณต่อนะครับ ที่เราบอกว่าเรามีขดลวดโซเลนอยด์ ยาวมาก มีขดลวดโซเลนอยด์ยาวมากนะครับ แล้วมี กระแส I ผ่าน บนขดลวดแต่ละเส้น นะครับ นะ เสร็จแล้ว เนื่องจากเป็นขดลวดโซเลนอยด์ยาวมากเราก็รู้ว่า บนแกนกลางเนี่ย นะครับ สนามแม่เหล็กจะมีทิศชี้แนวตามแนวแกนเท่านั้น นะ สนามแม่เหล็กจะมีทิศชี้ไปตามแนวแกนและ ขนาดของสนามแม่เหล็ก มีค่าเท่ากับ มิว0 Ni เมื่อ n คือจำนวนขดลวดต่อ1หน่วยความยาว ทีนี้ปัญหาของเราคือเราอยากจะรู้ว่าที่ด้านนอกของขดลวดโซลินอยด์ สนามแม่เหล็กจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ วิธีการที่เราจะทำก็คือเราก็สร้างเส้นทางปิด นะ โดยที่ให้ ด้านสร้างเส้นทางปิดรูปเป็นเส้นทางปิดสี่เหลี่ยมนะครับ เส้นทางปิดสี่เหลี่ยม นะครับให้ด้านหนึ่งผ่านแกนกลางนะของขดลวดโซเลนอยด์ ส่วนอีกด้านหนึ่งผ่านตำแหน่งที่เราอยากจะรู้ว่าสนามแม่เหล็กมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เสร็จแล้วเราจะแบ่ง เส้นทาง นี้นะครับเป็น4ด้านก็คือด้านที่1นะครับ ด้านที่2ซึ่งเป็นด้านที่ผ่านจุดที่เราต้องการคำนวณสนามแม่เหล็ก ด้านที่3แล้วก็ด้านที่4นะครับ เราจะใช้กฎของแอมแปร์ในการคำนวณครั้งนี้ นะครับเพราะฉะนั้น กฎของแอมแปร์ก็คือ integrate b dl มีค่าเท่ากับ มิว0 i net นะครับ b dl มีค่าเท่ากับ b 0 i net b dl คือการหาค่าอินทิเกรตของ b dl ตลอด อินทิเกรต b dl รอบเส้นทางปิดนี้คือการหาค่าอินทิเกรต หาค่าผลรวมของ b dl ตลอดเส้นทาง นะครับปิด ทีนี้ เนื่องจากเส้นทางปิดของเรานี้ล้อมรอบกระแสที่พุ่งเข้าไป ในกระดาษนะครับ เพราะฉะนั้น ทิศของ dl นะทิศของ dl ก็จะเป็น แบบนี้ใช่ไหมครับเป็นไปตามกฎมือขวา ในลักษณะอย่างนี้นะครับ <coughs> integrate b dl สามารถจะเขียนอยู่ในรูปของ integrate บริเวณที่1นะบนเส้นทางที่1ของ b dl นะครับ บวก integrate บนเส้นทางที่2ของ b dl นะครับ บวก integrate บนเส้นทางที่3ของ b dl บวก integrate บนเส้นทางที่4ของ b dl นะครับ <coughs> ทีนี้ ประเด็นที่สำคัญตรงนี้ก็คือ ก่อนหน้านี้เราพูดถึงไปแล้ว นะครับว่า นะ บน บริเวณ 1และ 3นะ ที่ ระยะ ห่าง จาก แนวแกน ของโซลินอยด์เนี่ยนะครับเท่ากัน สนาม แม่เหล็ก จะ มีค่าเท่ากันอันนี้เป็นผลจากสมมาตรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น สมมุติว่าเราดู สนามแม่เหล็กนะครับที่จุด2จุด บนบริเวณที่1กับบริเวณที่3ซึ่งอยู่ห่างจาก แนวแกนของขดลวดเท่ากัน นะครับ สมมติว่าสนามแม่เหล็กที่ จุดนี้นะครับ มีทิศอย่างนี้เราไม่รู้ว่าทิศเป็นเท่าไหร่นะครับแต่เรารู้แน่ๆว่า2อันนี้ มีค่าเท่ากันคือมีทั้งทิศและ มีทั้งทิศและ ขนาด เท่ากัน นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเราดูเวกเตอร์ dl ที่บริเวณที่ 1 กับเวกเตอร์ dl ที่บริเวณที่3นะฮะ จะเห็นว่าเวกเตอร์ dl เนี่ยมันมีทิศตรงกันข้ามในขณะที่ b มีทิศเดียวกัน dl มีทิศตรงกันข้าม นะ แต่ dl มีทิศ ตรงกันข้าม นะครับ การที่เวกเตอร์ b มีทิศเดียวกันแต่ dl มีทิศตรงกันข้ามเราจะได้ว่า b.dl นะครับ ที่ บริเวณที่1นะครับ จะมีค่าเท่ากับลบ b dl ที่บริเวณที่3ใช่ไหมครับเวกเตอร์ b เท่ากันแต่ dl สองข้างนี้มีทิศตรงกันข้าม เพราะฉะนั้น dot กันแล้วนะ จะทำให้ มีเครื่องหมายตรงกันข้ามกัน นะครับ ซึ่งการที่ b.dl ที่บริเวณที่1กับ b.dl บริเวณที่3นี่มีเครื่องหมายตรงกันข้ามจะทำให้ นะฮะ เพราะฉะนั้น integrate b dl ที่บริเวณที่1บวก integrate b dl ที่บริเวณที่3จะมีค่าเท่ากับ0ไหมครับเพราะว่าเราหาผลรวมตลอด2บริเวณนี้แต่ถ้าดูใน ที่ระยะห่างจากแกนเท่ากันฝั่งนี้สมมติฝั่งนี้เป็นบวกฝั่งนี้จะเป็นลบหรือตรงกันข้ามก็แล้วแต่ฝั่งนี้เป็นบวกฝั่งนี้เป็นลบ เมื่อเรารวมสองข้างนี้เข้าด้วยกันมันก็จะมีคู่ที่เป็นบวกลบบวกลบบวกลบรวมกันแล้วจะทำให้ มีค่าเท่ากับ0ใช่ไหมครับ เราก็เลยได้ว่า นะฮะ integrate ในบริเวณที่2ของ b dl บวกกับ integrate ในบริเวณที่4นะฮะของ b dl มีค่าเท่ากับ มิว0 i net นะครับ ทีนี้บริเวณที่2เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าสนามแม่เหล็กเป็นเท่าไหร่เรามาดูที่บริเวณที่4ก่อนนะครับว่า สนามแม่เหล็กเรารู้ค่าสนามแม่เหล็กที่บริเวณที่4นั้นเราลองมาดูค่าที่บริเวณที่4ก่อน